อ่ะพี่น้องบัตรจากบาทพี่น้องทั้งนอก อ๋อร้อยเก้าสิบบาทเอาพี่น้องมาเด้อพี่น้องนะมาหอดมาถึงแล้วนะครับ
ร้อย
หลังจากที่มาถึงแล้วหาหม่องจอดรถให้เรียบร้อยครับเดินทางเข้ามาภายในได้เลยครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับไปยังอาคารสถานที่นะครับที่อยู่ด้านหน้าเสียงอาจจะรบกวนท่านนะครับต้องขอกราบประทานอภัยเราอยู่กับท่านประมาณสักครึ่งคืน
ครับ
คิดฮอดจังภูลังกา อุงอิงเพชรบ้านแพง
เพชรเมืองกุยค่ะ งอยหินสามวานบึงการแดงงามคือทอดคนคือทอดคำผู้บ่าวผู้โกผู้เคยสัญญาวอนปู่อือลือนาคราชแห่งภูลังกาดึงจองหาเขาคืนมาภูลังกา ลูกต้นอีลาแน่เด้อ จำได้บ่อายจะได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องเรียนทำที่ภูลังกาเบิ่งหินสามวาจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกจำคำว่าฮักอีลานาผู้อือลือบ่จำบ่จือจักหน่อยนะบ่จะเสียปูนะคะนั่นน้อนกจะกอดสัญญาคือคือแถมยังลอยคอตลอดก้อนหินชัดจนคนลืมยังห่างเป็นเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ หรือว่าอายลงไปในเมืองบางบอนคือมีหญิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสันบ่ถ้าหากบ่แม่นละอายคือยังเงียบนานแท้นอก้อนหินสามวายังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเหงาก็สอดหอดไปเดียวบ่เห็นมาคือพ่อบ่อายคือพ่อบ่อายเมื่อนี้เมืองการทั้งหลายคนแห่ไปไหว้ปู่นาคาก็เหลือแต่อายให้จอบให้ซอกก็บ่เห็นมาจุดธูปบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมาแน่ หรือว่า ลงไปในเมืองบางบอนที่มึงรับแลกำหนดให้อยู่ตั้งนั้นสันบ่ถ้าหากว่าแม่นละอายไปยังเงียบนานแท้นอตอนที่สามารถอยู่แข่งกันพอผู้แปรพอแต่น้องนางเงาก็จอบจะจอบมารอว่าเว กาคือพ่อว่าอายคิดฮอดว่าอายเมื่อนี้บึงการดังหลายมีคนแอบไปไหว้ผู้นาคา คิดหอดจังหินภูลังกาจุดทูปบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญาอีลาเป็นมัน ยับปันละก็พอแต่เจ้ายับปันละก็พอแต่เจ้ายังเอาแห่งเจ้าบ่สวงแห่งเจ้าบ่สวงเขาเป็นห่วงแล้วก็คือใจดำแท้ดำแท้ไว้ดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ไปเดียวเกี้ยวและถ้าน่าจะไปหาหมองไม่ได้และเสื้อและที่บ่เคยว่าอายเบาและนายนายเจ้าของนี่ลาเขาลืมพอละยังใจตั้งคิดฮอดความหลัง ที่ผู้ ลังกา
นี่พาพี่น้องมวลซืน เฝ้าเขามาได้พี่น้องเด้อบอกต่อๆกันไปโดนๆจึงสิมีโอกาสมายามพี่น้องเนาะนะครับรอบนี้ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลเปิดฤดูกาลนี้นะครับมายามพี่ยามน้อง เฝ้าเขามาบอกต่อๆกันไปมาดูมิติใหม่อีกความก้าวล้ำนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพาพี่น้องมวลซืน
จ้า
โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้
อ่า
ไม่อย่าง
แต่เวทีนี่ก็ขึ้นอยู่ซุมือเขาก็บ่ลืมอยู่
อันลาจะบอกพ่อพ่อแม่
โอเค
เอฟ ซี ว่า
ว่า
วันที่ ยี่สิบหก ตุลานะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาด้วยจ้ะ
ยึดใส่ละ
ใช่ลูก
อยู่ อุดรธานีค่ะ เป็นงานเถ้าแก่น้อยมินิคอนเสิร์ต
อ๋อ
งานเถ้าแก่น้อยมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
วันที่ ยี่สิบหก
แม่นค่ะที่ฮอดนี่แหละพ่อแม่นจ้ะ
ตุลาที่จะถึงจ้ะ อ่าพยายามพยายามเนาะอ้าว พี่น้องขอมาเลือกเกินว่าจากฟังหนึ่งวันหนึ่ง